ถามนิดนึงค่ะพี่เพลงล่าสุดที่พี่แต่งเนี่ย
ครับผม
Thailand My Land
Thailand My Land
อันเนี้ย คือถามจริงเหรอพี่พี่ตั้งใจเสียดสีประชดประชันหรือว่าตั้งใจจะ
ตั้งใจจะประชดทั้งเมืองไทยใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออตั้งใจหรือว่าจะตั้งใจเออ แบบชื่นชมประเทศไทยกันแน่เพราะว่าโอ้โหมันมีสองเป็นสองแง่สองง่ามนะ
ในมิวสิกวิดีโอผมเนี่ยก็ทำเป็นสองอย่างก็คือด้านลบสุดกับ่ด้านบวกสุด
ใช
อ่าดูสับสนไหมดูสับสน
ก็คือด้านแรกอ่ะ you think we third world
เออ
คือฝรั่งมองเราเป็นโลกที่สาม
อ่ะ
อืมอืมใช่
มองเราไร้อารยธรรมเป็นประเทศที่ไร้การศึกษานะฮะมองเราแบบลบหมดอ่ะเราขายเซ็กกับบริการผู้หญิงไทยอะไรเงี้ยเขามองเราในแง่ลบเขามาเที่ยวเมืองไทยเขา
อืม อย่างนั้นหมด อ่าถามหาพัดพงพัทยาก่อนเลยอ่า
เอาง่ายๆเขา
ดูถูกเรา
มองเรายังไม่พัฒนา
ในผมบอกผมท่อนบีผมบอกว่า you don't think like that all you are wrong คุณไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณคิดผิดทุกอย่างคุณคิดผิด
ใช่
อืม
Thailand My Land ก็ท่อนที่สองผมจะเฉลยว่า we got great มวยไทย complete with smile
เรามีอะไรบ้าง อ่
อ่
เรามีมวยไท
า
า
ยที่ยิ่งใหญ่นะ อาหารไทยและวิวคุณไม่เคยเห็นนะ ผู้คนก็น่ารักวัฒนธรรมก็สุดมหัศจรรย์ เรามีมากกว่าที่คุณคิดอีก
อ๋อ
แสดงว่าเพลงของพี่อะตบหัวแล้วลูบหลัง
อย่าง ใช่ครับ
ถูกไหม
ไม่มันเป็นลักษณะของการตลาดในยุคปัจจุบัน
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาต้องเอา
อืม